สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ 23 กรกฎาคม 2566 นำเรื่องสำคัญมาบอกอสม.ก่อนนอนวันนี้ครับ ยังอยู่ที่เรื่อง 3 เก็บป้องกัน 3 โรคนะครับ ข้อมูลของ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขครับ 3 เก็บก็คือเก็บบ้าน ก็คือทำบ้านให้สะอาดปลอดโปร่งไม่ให้ยุงไปเกาะ เก็บขยะเป็นการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เก็บน้ำ ป้องกันน้ำไม่ให้ยุงไปวางไข่ ก็โดยการปิดฝาตุ่มน้ำ ใครไม่สามารถปิดฝาตุ่มน้ำได้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำทุก 7 วันทุกวันศุกร์ทำนองนี้นะครับ 3 เก็บป้องกันได้ 3 โรคก็คือป้องกันไข้เลือดออก ป้องกันโรค ไข้ปวดข้อยุงลาย ป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสซิก้า 3 โรคนี้เกิดจากยุงลายกัดทั้งนั้น เมื่อคืนนี้ 22 กรกฎาคมพูดรายละเอียดเกี่ยวกับ ไข้เลือดออกไปแล้ว วันนี้ 3 เก็บ 3 โรคมาเจาะลึกรายละเอียด โรคปวดข้อยุงลายเป็นยังไงครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารทั้งหมดนี้จากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขครับ โรคไข้ปวดข้อยุงลายเกิดจากยุงลายกัดครับท่านผู้ชมครับ อาการ มีไข้สูงนะครับ แล้วก็มีผื่นแดง ก็จะมีอาการปวดตามข้อนะครับ ปวดหัวปวดกล้ามเนื้อนี่ก็คืออาการนะครับ ข้อควรระวังนะครับ หากมีอาการ ไข้สูงมีผื่นแดงและมีปวดข้อด้วย ให้รีบพบแพทย์นะครับ ข้อระวังห้ามใช้ยากลุ่มเอนเซด ทางแพทย์ทางหมอทางวงการเภสัชกรรมเภสัชกร เขาเรียกยากลุ่มนี้ว่ากลุ่มเอนเซดก็คือยาแอสไพริน ยาไอบูโปรเฟน ยาไดโคลฟีแนคทำนองนี้อย่าซื้อมารับประทานเอง เอาพูดง่ายๆก็คือถ้าเป็นไข้ปวดข้อยุงลายให้ไปพบแพทย์ นะครับ วิธีป้องกันก็พูดไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นก็คือเก็บบ้านเก็บขยะเก็บน้ำ ตามคำแนะนำของ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ